สวัสดีค่ะ Finnish-Thai เบื้องต้นง่ายๆ วันนี้ เรามาทำความรู้จักกับ verbi คำว่า rakastaa Rakastaa แปลว่ารักนะคะ ค่ะ ถ้าเราจะพูดว่า ฉันรักคุณ Minä rakastan sinua. Minä rakastan sinua. Verbi คำเดิมก็คือ rakastaa บวก sinä พอเติม minä เข้าไปก็จะเป็น rakastan sinua นะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูคำว่า เธอรักเขา Sinä rakastat häntä. Sinä rakastat häntä. ค่ะ ตรงคำว่า sinä rakastaa hän เป็นคำเดิมนะคะ ถ้าเรามาพูด เธอรักเขา Sinä rakastat häntä. ต่อไปเรามาดูนะคะ Verbi rakastaa จะต้องลงท้ายด้วย minua, sinua, häntä, meitä, teitä, heitä. Minä rakastan sinua. Sinä rakastat häntä. Hän rakastaa meitä. Te rakastatte heitä นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ